สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะออมมีรถกระบะนะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ มาแนะนำแล้วราคาเบามากๆ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ E Prerunner Double Cab ได้รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector กระจังด้านหน้าเขานะคะ ได้เป็นสีดำครอบด้วยโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือเฉี่ยวชนเลยนะคะ โครงสร้างรถยนต์เดิมๆเลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน นี่สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ ได้เป็นโครเมียมแล้วก็อยู่ครบทุกจุดเลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถ รายละเอียดภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลย นี่เลขไมล์ของเขาวิ่งไปแค่ แปดหมื่น กว่าโล ตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถ control เครื่องเสียงได้ รับสายวางสายได้เลย แล้วก็ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ แอร์ได้เป็นแบบแอนะล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าค่ะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าไม่มีรอยยับรอยย่นเลย คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกหรือขีดข่วนเลยนะคะ สภาพภายในใหม่มากๆ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆ มีแผ่นปูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยๆเลย ตรงนี้สามารถแขวนของได้ด้วย นี่ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ได้กระจกแท้เดิมทุกบานจาก Honda เลย รายละเอียดข้างหลังนะคะ นี่แม็กไลเนอร์ของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีการ ไม่มีการผ่านการใช้งานหนักแน่นอน แล้วก็ไฟท้ายแบบ เดิมนะคะ จากโรงงาน โลโก้อักษรได้เป็นโครเมียมทุกจุด มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะคะ นี่ไฟพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม สภาพด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย หากพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ E Prerunner นะคะ Double Cab ได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกจังหวัดเลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ส่งถึงหน้าบ้าน สำหรับใครสนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีก สำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ